รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าพูดถึงเต้าหู้ใครๆก็คงจะนึกถึงอาหารสุขภาพรสจืดๆนั้น CIY ขอรับคำท้ามาเปลี่ยนจานเต้าหู้ให้อร่อยฟินสุดๆกันเลยดีกว่ากับสามเมนูเต้าหู้ไม่จืดอยากรู้ว่าจะน่ากินขนาดไหนงั้นเริ่มกันเลยกับแกงมัสมั่นเต้าหู้ ผมขอเริ่มเมนูเต้าหู้ไม่จืดจานแรกนะครับกับเมนูแกงไทยที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมนูที่อร่อยอันดับหนึ่งของโลกอย่างมัสมั่นกันเลยยิ่งได้มากินกับเต้าหู้เนื้อแน่นของเรานะครับจะยิ่งรสชาติอร่อยไม่เหมือนใครเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ มัสมั่นเต้าหู้ของเรานะครับแทบจะเรียกว่าเป็นอาหารมังสวิรัติอยู่แล้วเพราะว่าเราใช้เต้าหู้แทนเนื้อสัตว์นะครับเต้าหู้ที่เราใช้แทนเนื้อสัตว์เนี่ยตอนนี้เราใช้เป็นเต้าหู้เนื้อเต้าหู้แข็งนะครับเนื้อจะแข็ง อยู่ตัวเวลาเอาไปต้มไม่เละ ลดกลิ่นเต้าหู้ได้นะครับก็คือนำเต้าหู้เนี่ยไปลวกในน้ำเดือดประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีก่อนจะเอาไปลวกนะครับหั่นเต้าหู้เราให้เป็นชิ้นประมาณสักหนึ่งนิ้ว นำเต้าหู้ไปลวกในน้ำเดือดตอนนี้ตั้งน้ำเดือดไว้เรียบร้อย เต้าหู้ที่เราเลือกใช้วันนี้เป็นเต้าหู้แข็งอย่างที่บอกนะครับเต้าหู้มีหลายประเภทมากส่วนเต้าหู้แข็งก็คือ กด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 เต้าหู้อ่อนจนมันแน่นกลายเป็นเต้าหู้แข็งเพราะฉะนั้นเต้าหู้แข็งข้อดีคือเขาจะมีโปรตีนสูงมากเพราะเนื้อเขาแบบแน่นมากนะครับที่สำคัญมีผลิตภัณฑ์อีกอย่างหนึ่งที่ได้จากน้ำเต้าหู้ก็คือตัวฟองเต้าหู้นั่นเองฟองเต้าหู้ก็คือโปรตีนที่มันลอยขึ้นมาบนผิวหน้าจับตัวเป็นแผ่นเป็นโปรตีนจากพืชที่แบบดีมากๆนะเรามาเตรียมเครื่องอื่นๆกันมีอะไรบ้าง เราจะมีมันฝรั่งขาดไม่ได้ในมัสมั่นนะหั่นเป็นชิ้นพอคำเลย นี่ผมหั่นสี่พอ หอมหัวใหญ่ นี่ ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับในมัสมั่นของเราน้ำพริกแกงซื้อน้ำพริกแกงมัสมั่นสำเร็จรูปมาเลยแต่ว่าเราจะเพิ่มความหอมของพวกสมุนไพรที่มันเป็นสมุนไพรแห้งนะครับเช่นพวกใบกระวานลูกกระวานอย่างเงี้ยเราจะใส่ไปเลย มันต้องมียี่หร่า ในมัสมั่นเนี่ยมันต้องมียี่หร่า ยี่หร่าเนี่ยแบบกลิ่นอินเดียมาเลยแต่ขาดไม่ได้นะครับเราจะเพิ่มยี่หร่าเข้าไปด้วยแต่ยี่หร่าเนี่ยแทนที่เราจะใส่เป็นเม็ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะโขลกให้มันละเอียด ยี่หร่านะครับพอโขลกให้มันละเอียดนะกลิ่นมันยิ่งแบบฉุนขึ้นอีกตอนนี้เรียบร้อยโอเคนะครับ เต้าหู้เราก็ ผ่านการลวกมาจนน่าจะกลิ่นสดชื่นแล้วเริ่มกันเลยนะครับกับมัสมั่นตั้งไฟค่อนข้างอ่อนเลยขั้นต้นเนี่ยมัสมั่นเป็นแกงที่มีน้ำมันลอยหน้าน้ำมันที่ได้เกิดจาก กะทิส่วนหนึ่งแล้วก็เนื้อสัตว์จำพวกแบบไก่ส่วนหนึ่งนะครับ ค่อยๆเคี่ยวหัวกะทิของเราให้แตกมันใช้ไฟอ่อนๆเนาะ ระหว่างเคี่ยวเนี่ยก็ต้องหมั่นคนไปด้วย กะทินะครับต้องหมั่นคนเวลาเคี่ยว ไม่งั้นเขาจะแตกเป็นเม็ดๆเม็ดๆตอนนี้นะครับพอเราค่อยๆใช้ไฟอ่อนๆผัดกะทิหัวกะทิของเรานะครับตอนนี้น้ำมันเริ่มแตกออกมาแล้วเราก็จะใส่ ตัวพริกแกงลงไปผัดด้วย ผัดพริกแกงเลยกับกะทิของเรา คนพริกแกงให้ละลายกับกะทิเลย จากนั้นนะครับให้เอาเครื่องเทศที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปเลยนะครับ ลูกกระวานอบเชยใส่ไปเอาไปแล้ว ยี่หร่าใส่ไปนิดหน่อย ค่อยๆใส่ ใส่ไปช้อนชาหนึ่งพอยี่หร่าใบกระวานนะครับใส่ไปเลย ค่อยๆผัดแล้วทีนี้ น้ำมันออกแล้วนะครับเราจะ ตามด้วยเต้าหู้ของเราใส่ลงไปเลยรับรอง หอมละไม่มีกลิ่นตุตุ ใส่เต้าหู้ลงไปเต้าหู้ลงไปแล้วก็ค่อยๆเนาะเต้าหู้เรา บอบบางต้องทนุถนอมหน่อย จากนั้นตามด้วยกะทิ ที่เหลือนะครับจะใช้เป็นหัวก็ได้จะได้เข้มข้นมากๆใครชอบนะครับหรือว่าจะใช้เป็นกลางกะทิแบบผมก็ได้กลางกะทิก็คือว่า หัวกะทิผสมกับหางกะทิในอัตราส่วนเท่าๆกันจะได้เป็นกลางกะทิ คราวนี้เราคนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนตอนนี้นะครับกลับมาเดือดแล้ว ที่จะทำต่อไปก็คือว่า ถั่วลิสงนะครับใส่ไปเลยถั่วลิสงใส่ประมาณสัก สองสาม ช้อนโต๊ะตามชอบเนาะ ปรุงรสเลยนะครับมีมะขามเปียกสองช้อน แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะครับผมจะใส่ประมาณสัก ช้อนโต๊ะครึ่งซะก่อน แล้วก็น้ำปลานะครับประมาณสามช้อนโต๊ะ ที่เราปรุงไปตั้งแต่ตอนนี้เลยเพราะว่ามันจะได้เข้าเนื้อรสชาติมันจะได้เข้าไปในเต้าหู้ และที่สำคัญคือเรามีมันฝรั่งด้วย หอมใหญ่ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับใส่ไปเลย เคี่ยว ให้เดือดอ่อนๆนะครับจนรสชาติทั้งหมดมันเข้าไปในเต้าหู้ของเรานะครับระหว่างที่เราเคี่ยวเนี่ยอย่าลืมว่ามันมีกะทิเป็นส่วนผสมเพราะฉะนั้นเนี่ย คนด้วย สักพักนึงก็คนทีสักพักนึงก็คนที วันเวลาผ่านไปนะครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณสักสิบนาทีแล้ว ตัวมันฝรั่งของเราสุกนุ่ม หอมของเราเนี่ยใสข้างในแบบสุกเรียบร้อยแล้วกำลังหวานเลย ที่สำคัญคือน้ำมัสมั่นเราเนี่ยข้นแล้ว ตอนแรกๆไม่ข้นนะครับ ตอนนี้แบบ โอ้โห เชื่อว่ารสชาติทุกอย่างมันจะเข้าซึมเข้าไปในเต้าหู้ของเรา ถึงเวลาแล้วที่เราต้องชิม รสชาติมันซึมเข้าไปในเต้าหู้แบบ คือไม่ไม่รู้สึกความ เหม็นกับกลิ่นตุๆของเต้าหู้เลยแบบ มันนุ่มมาก มันมันรสชาติมันเต็มๆเลยอร่อยมากๆ ที่สำคัญก็คือว่า ไม่มีเนื้อสัตว์เลย ใครอยู่ในสภาวะลดความอ้วนกินเจมังสวิรัติลองดูรับรองอร่อยมากจัดจ้านกันเลย เท่านี้นะครับ แกงมัสมั่นเต้าหู้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากเต้าหู้รสชาติแบนๆจืดๆธรรมดา กลายเป็นเต้าหู้รสชาติสุดยอดจัดจ้านอร่อยมากๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ฟินเลย แกงมัสมั่นเต้าหู้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว ช่วงหน้ามาอร่อยแบบอินเตอร์กันบ้าง กับกราแตงเต้าหู้ อร่อยหอมมันแบบนี้แหละ เต้าหู้จานเด็ด